สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
มาค่ำๆเลยนะทุกคน มื้อนี้มาเฮ็ดกินแลง มื้อนี้เฮาได้อันนี้ทุกคน ว้าว ตับกะบักใหญ่ๆ นึงทุกคน เฮาสิเฮ็ดแบบหลายเมนูเนาะมื้อนี้ เพราะว่าอีพ่อก็แบบอยากกินลาบมาพีนะทุกคน แล้วก็ข้อยนะแบบอยากกินซอยจุ๊หน่อยนึง
เสียดายแต่บ่มีผักนะทุกคน
หน่อยนึง แบบบ่มีผักอันกับแบบม้วนเฮานะทุกคน มีแต่ผักหอมหน่อยนึง เอาให้สะเทาะล้างก่อนทุกคน เดี๋ยวค่อยมาปรุงอันน้ำส้ม แบบน้ำซุปนะทุกคน แบบไว้ซด เกลือ เอาแพะให้ ห้าม
ຊີ້ນ
ห้าม เอาแพะให้แน่
อีพ่ออันเขาหุ้มอยู่บ้านนาขาม อีพ่อไปเอานำเขา
อยู่ต่างบ้านเลยทุกคน งัวแบบอยู่บ้านอื่น อยู่บ้านนาขาม พีก็แบบขุ่นแฮง ทุกคน มักขมๆ กะเสื้อหลายๆ เลยเนาะ
คือสิแม่นงัวนี่อ่อนๆ อยู่ทุกคน แบบงัวหนุ่มหั้นนะ งัวแบบงัวทันได้ไข่ ซี้นสดๆ เลยทุกคน อีพ่อหากะเอามากัน
เขาหาฆ่าหว่างแลงเนี่ยทุกคน
คันซี้น คันเป็นงัวแก่ทุกคนกินสิแซ่บ นี่น่าจะอ่อนอยู่ บายเบิ่งแต่ซี้นนะ ถ้าได้ย่ำเบิ่งเนาะ ถ้าเบิ่งบาดเฮาย่ำเบิ่งมันสิหยาบหรือมันสินุ่ม
คือมื้อนั้นคือหยาบ จักก็มาซื้อคือมื้อนั้น ทุกคน มาคิดกะหากะตำมื้อวานนี้เต็มเลย เอาเบอร์ผักนี่ เอาเบอร์ผักนี่ เข้มข้นเกินทุกคน ແບບເຮົາເອົາຊີ້ນໄປໂລະກໍແບບສາມາດຈ້ຳກັບແຈ່ວໄດ້ນະທຸກຄົນ. ເຮົາກໍເລີຍແບບເຮັດແຈ່ວແບບຫຼາຍໜ້ອຍໜຶ່ງນະ. ຂະໜາດເພມັນນະ ເພມັນນັ້ນໄດ້ໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງທຸກຄົນ. ໂຄດຂົມເລີຍທຸກຄົນ ຂົມອຳລຳເລີຍ.
ແບບເຂົາເຮັດນະທຸກຄົນ ສະອາດເນາະ ມັນບໍ່ໄດ້ມີແບບພີເລີເປີຫຼາຍນະທຸກຄົນ ແບບບໍ່ໄດ້ມີຂີ້ໄຟຂີ້ພີເລີແບບດຳໆຕິດຫຼາຍນະ. ຄືເຂົາຫຸ້ມຢູ່ແຖວບ້ານເຮົາຈະເປັນຢູ່ແບບນີ້ ມັນກະບໍ່ໄດ້ວ່າມັນສົກກະປົກທຸກຄົນ ຖ້າມັນມີແບບອັນຂີ້ໄຟຂີ້ເຟືອງແລ້ວມັນຕິດຫຼາຍນະທຸກຄົນ. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ນະ ມັນມີຊີ້ນນະ ຊີ້ນງາມແຮງທຸກຄົນ ແບບງາມ ແທບຈະບໍ່ມີພີເລີຕິດເລີຍນະທຸກຄົນ. ແບບຢູ່ບ້ານນະ ມັນກະຫຸ້ມແບບມັນເປັນຂີ້ເຟືອງ ຂີ້ເຟຍ ຂີ້ໄມ້ ແບບຫຍ້ານະທຸກຄົນ ມັນຊິແບບຕິດຫຼາຍນະ ຈັກເຂົາເຮັດແນວໃດ.
ທຸກຄົນ ແຈ່ວໂຄດເຂັ້ມຂຸ້ນ. ດຽວເອົານີ້ໄປລ້າງກ່ອນທຸກຄົນ ຊິມາຊອຍຊີ້ນ ເບິ່ງເນາະ. ນີ້ລະທຸກຄົນ ເຮົາວ່າຢູ່ອົດ ແຕ່ມັນກໍອົດບໍ່ໄດ້ນະທຸກຄົນ ແບບເຮົາເຄີຍກິນແລ້ວນະ.
มา มีผักเลยทุกคน
งามแฮงทุกคน ซี้นแบบ ข้อยได้มักแฮง ข้อยมักอันนี้นะ
มีฮู้จักเลยนะว่าอีพ่อสิเอาแบบนี้ทุกคน สิเอาแบบซี้นมาแต่บ้านนาขาม เฮาก็เลยแบบบ่ได้เตรียมผัก บ่ได้ไปเลยนะ ผักเฮาซื้อมาเมื่อวานนี้ก็หมดแล้วทุกคน มา ทดสอบซี้นบ่
เอาผักกะพู
อ่อนบ่
แซ่บ เอาผักกะพูนำมากับ
ซี้นอ่อนทุกคน แบบน่าจะงัวน้อย แบบมีแมงงัวเฒ่า แซ่บ
ข้อยน่ะจะเป็นคนที่คันได้ล้าง ข้อยสิมักเลือกอันแบบนี้ทุกคน ดำๆ เบิ่งเอา
เอาจานให้
มันเป็นบางคนนะ บางคนก็เขาบ่ได้ล้างเลย แบบล้างแล้วบ่ได้เอาออกคักสมพอนะ เขาจะมันมีแซ่บ เขามันมีนุ่ม แต่ข้อยสิมักดึงออกนะทุกคน แล้วข้อยมักแฮงซี้นงัวนี่ เพราะมันมีลายอันดำๆ นี่นะ
แบบค่อนข้างออกสะอาด แบบซี้นนะ แล้ว
มันจะดึงออก มันพยายามดึงออก เพราะมันหมดเลยทุกคน ดำๆ แบบนี้นะ แบบมันเป็นอันขี้ไฟนะทุกคน ควันคือมันมาติดซี้น นี่แบบนี้นะทุกคน แต่มันมาเนี่ย แต่ข้อยมักซี้นสดๆ เลยนะทุกคน ข้อยนะ มีมักแบบเยอะเยอะ มีผิดปนเลยนะ จะกินเท่าซี้นนะ ไม่ได้กินผิดอันมัน
ตับตอนเขาฆ่าดิ อันมีผีเลย อันแบบบอนมักกะบ้าบอนผีเลยนะ ปาดเอามากินแบบกินสดๆ
เอาบ่ อันนี้ก็คือเดี๋ยวมันนี่นะ ไขมัน
แบบ
แบบนี้นะ เขาสิเอา
ขออนุญาตนะทุกคน
ต้ม แบบเอาไว้นะ เอาไว้นะ เอา
อันอวัยวะมันนั่น อันแบบผู้ชายเอาไปกินนะทุกคน แบบตอนนั้นตอนข้อยไปเอาอีพ่อเนาะ แบบมันบ่ได้สุกนะ เฮ็ดเอาไปแบบปิ้งโละ คือแบบน้อย
สดเลยเนาะ
ที่เหลือก็แบบกินแบบสดๆ แต่คันแบบนี้นะทุกคน
ไม่ได้ว่าคือเขาทุกคน แต่แบบอิงตามความมักของไผมันนะ
แต่เฮาน่ะมีมักแบบนั้น
แต่เฮาแบบกินได้
แต่ถ้าแบบซอยจุ๊หรือแบบนี้ทุกคนต้องแบบ
แล้วก็
มีผักแบบนี้
เห็นเบิ่งคลิปเขากินนะทุกคน เขายอมรับว่าเขากินมันแซ่บแฮง ยอมรับว่าเขากินได้เลยทุกคน เขาก็จะกินได้แบบเขา แต่ว่าเฮ็ดไม่ได้แบบ เขาเอาแบบตับแบบอันก้อน เขาปาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยทุกคน แบบรูป แบบปาดเป็นรูปลูกเต๋านะ แล้วก็จ้ำกินกับน้ำจิ้ม แล้วก็แบบ
แบบ
กัดแบบนั้นเลย
เฮ็ดเป็นลูกเต๋าแบบนี้นะ แบบใหญ่ๆ สักนิดนึง เฮ้ย
สะออน ตับนะ เขากินได้
ใหญ่แบบนี้ แล้วก็แบบเอาไปกินกับ
สูตรกินกับแจ่วนะทุกคน คนสะออนเขาเฮ็ดได้ เขากินได้ ข้อยจะลอง ข้อยลอง ข้อยกินได้ตับนะทุกคน กินได้แต่ซี้นมัน แค่แบบดิบๆ แบบนี้นะ เบิ่งเลยที่เขาเฮ็ดแล้วก็ทุกคน ข้อยนะ อันนี้บ่ ที่เดียวมันนะ เห็นคลิปเขาสอนเฮ็ดน้ำจิ้มเนาะทุกคน เขาเอาหั้นเอานี่ไปโค่บ่ไปเพิ่น แล้วก็มาตำๆ มาบดเฮาเดียวทุกคน เป็นตาแซ่บที่เขาเฮ็ดนะ เพมันเขาเอาไปเอาะ แล้วก็เอาอันมาคิดไปนี่ เขาก็ไปจี้แบบไปโค่เนาะทุกคน มาคิดดิบ เอามาคิดพี่ใดนี่แหละ เห็นเขาเฮ็ดนะ แล้วก็หอมเทียมหอมเลยนะ มาบดมาเชื่อตับอีกทุกคน เฮ็ดนะ แจ่วแบบแจ่วเพนะ ตับก็ไปปิ้งไปอันนั้นให้มันสุกๆ เนี่ย แล้วก็มาตำเฮาเดียวทุกคน เป็นตาแซ่บดีเขาเฮ็ดนะ อันนี้ผู้สาวเขานะจ๊ะ
นี่ทุกคน คันซี้นนะสะเทาะกินได้แบบซี้นแบบดิบแบบนี้ได้ คันตับนี่ อันนี้เนาะ อันนี้เนาะ เอามา
ส่วนหลายก็บ่กล้ากินเลยทุกคน ก็เลยกินแต่ซี้นมัน ก็ส่วนหลายเขามีมากอันทุกคน มักกินแบบนี้ทุกคน นี่เครื่องในไส้ทุกคน มีเยอะบาทเลยทุกคน มีเยอะอันนั้นเลย
เอาไปต้มไป ใส่
แล้วเขาเอากระดูกเอา เอามาคนนะทุกคน แบบมันก็มันกินไม่ได้นะทุกคน เอาแต่ซี้นๆ มันเลย เอาแต่ซี้นๆ มันเลยเป็นอะไรเนาะ
อ้าว อยู่ในพูดมันต้องมี
นี่จะแพงแต่น่าจะประมาณพูด 200,000 นี่อยากทุกคนจะได้หลายทีนะ ถือว่าได้หลายนะทุกคน ชิ้นได้ส่ำนี้นะ
หลาย แล้วก็แบบมีแต่ซี้นเนี่ยส่วนหลาย อันนี้
คักแฮงแบบนี้ ข้อยมักอันนี้นะทุกคน
นี่ทุกคน
มักแบบมีแต่ซี้นส่วนหลาย
ซี้นก็งามแฮง
ส่วนหลายเห็นพอซื้อมาแต่เก่านะ มันจะมีแบบมีไส้ มีพุง มีอันปอด มีหือนี่ทุกคน
โอ้ย
โตเกียวคือเห็น <laughs> แบบที่ได้ย่าง ก็คือเป็นอีพอทุกคน แบบเขาแงกมาหน้าแบบนี้นะ เห็นแบบหางตา เห็นแบบ <laughs> ย่างลอยมานี่นะทุกคน เป็นขาวๆ ลอยมานี่นะ โตเกียวมัน
ใครละบ่ขาวๆ ดีได้ดีเป็นอันดำๆ
ดำๆ คือเมื่อคืนนี้ข้อยซักเครื่องอยู่ห้องน้ำทุกคน แล้วข้อยแนมออกมาแบบ เห็นลุงอันนึง แบบคล้ายๆ ที่คือลุงข้อยนี่คนแบบพ่อของสะดับนะทุกคน แต่เบิ่งคักเขาอีแม่น ข้อยแนมเบิ่งละ เห็นเป็นเงา <laughs> เป็นเงาเงาแบบดำๆ นะทุกคน ย่างตามหลังแล้วข้อยก็ตกใจเลยเติมเมื่อคืน น่าจะเป็นเงาลาวนะทุกคน หาข้อยตกใจ ข้อยคิดเป็นแนวอื่นของข้อยนะ ข้อยบ่ได้คิดว่าเป็นเงาคนนะ ถ้าข้อยเห็นแบบนั้น ข้อยสิคิดว่าเป็นผีเป็นเพิ่นทุกคน มันปลอบแบบพยายามปลอบใจตัวเองว่า เออ มีแม่นแบบเป็นเงาคนนะ มันเอ๊ะ ไม่ได้ทุกคน มันต้องคิดไปแนวนั้นข้อยนะ แต่อ่อนเขาแบบเห็นแล้วเขาแบบมีคิดไปนะ เขาเห็นเป็นเงานะคะ แบบคิดว่า เออ เป็นเงาคนแบบนี้นะ แล้วเขาก็บ่ได้ย้าน ข้อยเสือข้าแต่บ่เห็น ก็เห็นแล้วก็มันคิดไปแนวอื่นเด้ คิดไปทางที่ดีเด้ทุกคน คิดไปแต่แนวฮ้ายๆ ข้อยนะ คิดไปว่าเป็นผีเป็นเผีแนวนี้โลด ได้ยินเสียงเพิ่นก็ตามทุกคน สมมุติอันอยู่เฮือนเนาะ เสียงเฮือนเฮาแบบเป็นเฮือนไม้นะทุกคน เสียงแบบไม้ลั่น มันก็เอิ้นไม้คือว่า
ลั่น
ไม้ลั่น ไม้ลั่น มันเสียงแบบแป๊กปักแป๊กนี่ทุกคน คือเท่าแนวเดียวเนาะข้อยนะ คือเท่าเป็นผีนะ
โอ้ ตรง
ๆ ตรงๆ โลด ແບບຄືອັນເຂົາຍິງໝາກກະທຸນບໍ ແລ້ວອັນກ້ອນຫີນນະ ມັນຖືກເຮືອນເຮົານີ້ນະທຸກຄົນ. ຄັນຂ້ອຍເຫັນຜູ້ຍິງນະ ຂ້ອຍຊິບໍ່ຄິດວ່າເປັນຄົນຍິງ ຂ້ອຍຊິຄິດວ່າເປັນຜີໂລດທຸກຄົນ. ນັ້ນນະຂ້ອຍຈັ່ງຢ້ານນະ ເຮັດເປັນຂ້ອຍຈັ່ງຢ້ານນະ.
ແຕ່ລາວນອນຜູ້ດຽວທຸກຄົນ ແຕ່ລາວບາງເທື່ອກໍບໍ່ນອນ ເຮົາໄປນອນນຳ.
ດຽວນີ້ນະນອນຜູ້ດຽວບໍ່ໄດ້ເລີຍທຸກຄົນ ເທີບໍ່ນອນມານອນນຳ ບໍ່ນອນກໍນອນນຳຂ້ອຍຄູ່ມື້ຄູ່ມື້.
ມັນກໍຜິດດຽວຄູ່ມື້ຄູ່ມື້.
ຄັນໄດ້ຍິນສຽງອັນຫົວກະໄດນີ້ຄືທຸກຄົນ ແບບເວລາເຮົາຍ່າງຂຶ້ນມາລະ ໄປເພີນຄົນນັ້ນມັນເປັນຫົວກະໄດໄມ້ເນາະ ຄືຍ່າງຂຶ້ນມາລະມັນຊິຫົວກະໄດມັນຊິເພີນເນາະ ແລ້ວບາງເທື່ອມັນກໍມີສຽງຄືຄົນຍ່າງຂຶ້ນເດ້ທຸກຄົນ ແຕ່ແນມໄປເຂົາຄືວ່າປອບໃຈຕົວເອງນະ ຄືວ່າເປັນໝາ ໝາເຮົາລ້ຽງນະ ແຕ່ວ່າມີເຫັນໝານະ ແລ້ວຂ້ອຍຊິບໍ່ຄິດວ່າເປັນຫົວກະໄດມັນຫຼານມັນເພີນ ຂ້ອຍຊິຄິດວ່າເປັນຜີຂຶ້ນມາທຸກຄົນ. ຂ້ອຍກໍແລ່ນມານະ ມັນເປັນນັ້ນນະ.
ພໍແລ້ວເນາະ ອັນນີ້
ເອີ້ນນຳເລື່ອງນີ້ນະ
ເອົາໄປຕົ້ມ
ຕົ້ມແບບນີ້ແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ລ້າງເລີຍບໍ່? ຖິ້ມເລີຍນະ ເອົາບໍ່?
ເອົາໄປຕົ້ມ
ຕົ້ມອັນນີ້ກະ ພໍກິນ
ພໍ
ບໍ່ມີພໍກິນໄດ້ນະ. ນະ ທຸກຄົນ ເຂົານະກິນ ກໍເສີໄມ່ໄດ້ກິນ ດຽວຊິທອດກັນກິນ. ຕອນນັ້ນນະ ເຂົາປະຂ້ອຍລ້າງຊີ້ນຜູ້ດຽວທຸກຄົນ ແບບສະເປງອີພໍ່ນະ ປະໃຫ້ຂ້ອຍລ້າງຊີ້ນຜູ້ດຽວ ຂ້ອຍກໍລ້າງແລ້ວກໍຖິ້ມໝົດທຸກຄົນ ເອົາເລີຍທີ່ຂ້ອຍບໍ່ຢາກກິນນະ.
ມັນເອົາໄປຕົ້ມ
ກໍຊິເລືອກເອົາແຕ່ຊີ້ນທີ່ຂ້ອຍຢາກກິນນະທຸກຄົນ ເອົາທີ່ຂ້ອຍໄປກິນ ຂ້ອຍກໍຖິ້ມແບບໄສ້ມັນກໍຂ້ອຍລັກຖິ້ມໄປເປັນຕອນເປັນຕອນທຸກຄົນ ເພາະວ່າຂ້ອຍບໍ່ກິນເດ້ຈ້ະ ຂ້ອຍມັກຊີ້ນມັນເນາະ ຂ້ອຍເອົາແຕ່ຊີ້ນມັນເລີຍ. ຕົ້ມບໍ່ ນີ້ກໍຕົ້ມ ນີ້ກໍຕົ້ມ ນີ້ກໍຕົ້ມ.
ເຊື່ອລະ
ເຊື່ອໄໝ? ຕົ້ມ ເຊື່ອລະ ຕົ້ມໝົດບໍ່? ຕົ້ມໝົດນີ້ລະ
ຕົ້ມກິນມື້ໜ້າ.
ນີ້ກໍຕົ້ມ ເອົາ ຕົ້ມກິນມື້ໜ້າ.
ພໍລະ ຕົ້ມ ເຊື່ອໃສ່ມັນ ກໍມັນ ພໍລະ ຕົ້ມ ຕົ້ມເຂົ້າໄປມື້ໜ້າ. ໄດ້ໃສ່ໄປນີ້ບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ ມັນຊິ ເຮົາໄອ້ສູດ ເຮົາຊິຊ່ວຍມັນເປັນຕອນ ມັນມີເປັນຕອນ.
ນີ້ກິນແຕ່ວ່າແບບກ້າໆກົວໆ.
ຕົວນີ້ດີກວ່າ.
ແລ້ວ ຫຼາຍບໍ່ຊີ້ນນະ?
ໄປທຸກຄົນ ເອົາໄປຕົ້ມມັນຖ້ວຍໜຶ່ງ.
ອັນນີ້ເຮົາຊິເຮັດລາບທຸກຄົນ ແບບລາບໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ມາແມ່ແຈ່ວນະ.
ໂອ້ ມີນ້ຳກໍໄດ້. ใส่น้ำปลาอีก บ่ น้ำต้ม
ใส่ น้ำต้มใส่
ມື້ນີ້ມັນຈະເປັນຕາແຊບນະ. ມາທຸກຄົນ ເຮົາຊິຊີມເບິ່ງຊອຍຈຸກ່ອນທຸກຄົນ. ຊອຍຈຸຊີ້ນສົດ ສົດແທ້ສົດວ່າ. ທຸກຄົນ ไม่รู้จะเราจะกินได้หรือเปล่า ມັນຕ້ອງມີຜັກຈຸດກາບນະທຸກຄົນ ຄ່ອຍຈຶ່ງກິນໄດ້. ຫາກະເປີດໃຈກິນປີແລ້ວປີກາຍແລ້ວ ປະມານ 2-3 ປີແລ້ວ ຂ້ອຍເປີດໃຈກິນຊອຍຈຸໄດ້ນະທຸກຄົນ ກິນຊອຍຈຸດິບໄດ້ນະ. ແຕ່ເກົ່າຂ້ອຍມີແຕະຕ້ອງເລີຍຂອງດິບນະ. ໂຕນີ້ມັນແບບຊື້ຄົນງ່າຍເດ້ ເຂົາວ່າແບບ ຄືແບບເຕີເປັດເຕີໄກ່ເດ້ທຸກຄົນ ເຂົາວ່າກິນແລ້ວມັນຊິປຶກໜັງສືເນາະ ຂ້ອຍກໍບໍ່ກິນເລີຍ ເພາະວ່າຂ້ອຍບໍ່ຢາກປຶກໜັງສື. ກົ້ນກຸຍໄກ່ພວກນີ້ຂ້ອຍກໍບໍ່ກິນເລີຍ. ມາທຸກຄົນ ຄຳແລກ.
ຂົມບໍ່?
ຂົມໃຊ່ປະ? ນີ້ລາບທຸກຄົນ ເພຂົມແຮງນະ ມັນຄືບີ ມັນຈືດນ້ຳກໍກິນບໍ່ໄດ້ ຂົມ.
ຂ້ອຍບໍ່ມັກແບບຂົມໆ.
ມັນແບບຂົມອຳລຳພຸ້ນນະທຸກຄົນ. ເຂົ້າແລ້ວທຸກຄົນ ເຮັດໄປນຳກິນໄປນຳ ເຮັດແລ້ວພໍດີອີ່ມ.
ເອົາເຂົ້ານະ. ໂອ້ ເຂົ້າເຂົາຮ້ອນແຮງ.
ເຂົ້າຫົວກະໃສ່ ທຸກຄົນ ສະອອນຊີ້ນເດ້ທຸກຄົນ ງາມໆ ແດງແຮມໆ. ນີ້ທຸກຄົນ ມາເດີທຸກຄົນ ຊອຍຈຸຍາມແລງ.
ເອົາຊີ້ນນີ້ໄປ ຊອຍຈຸແບບມັນສຸກເລີຍ.
ເຍື່ອຜັກກາດຂາວກັບຜັກສະຫຼັດເດ້ທຸກຄົນ.
ກັບຜັກໂຫລະພາ ຜັກເສີມ. ມາເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ເວົ້າແບບນີ້ເຕີງລະ.
ມີແຕ່ທຸກຄົນ ທຸກຄົນ.
ມາເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກິນຊອຍຈຸນຳກັນ. ໃຊ້ມືເລີຍທຸກຄົນ ນີ້ ໃຊ້ມືເລີຍນະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ.
ຊີ້ນອ່ອນເນາະ. ໝູໄທເຂົາ.
ໝູນຸ້ມຢູ່ທຸກຄົນ ກິນກໍແຊບ. ຊີ້ນມັນອ່ອນຢູ່ທຸກຄົນ ມັນມີຫຍາບເລີຍ. ແຊບໆ ກິນກະ
ເອົາຊີ້ນໄປໃຫ້ມັນຊິ
ຫໍ່ໆ ອັນນີ້ເລີຍນະພີ່ນ້ອງ. ມາເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກິນຊອຍຈຸນຳກັນ. ແຈ່ວຂົມອຳລຳເລີຍ.
ຄັນມັນ ນ້ຳມະນາວ ເອົາມະນາວ.
ນີ້ ອັນນີ້ ລາບ
ມະນາວ ຄັນເຮັດແຈ່ວເພ.
ແຊບ ຊີ້ນມີຫຍາບ ຊີ້ນນຸ້ມໆ. ຕອນນີ້ສົດຫຍາບ ຫຍ້ຳກໍບໍ່ໄດ້ ກັບເຮົາຊອບຕອນເຍີນະ.
ມັນກໍຄືກິນໂລດ
ຊູຊິເນາະທຸກຄົນ ຊູຊິ ຊູຊິ. ພວກຄົນໜັງມີພົດເລີຍ.
ມີເພງທ່ານຄ່ະ.
ຊູຊິ ອັນນີ້ນ້ຳຈິ້ມອັນນີ້ພີ່ເດີ ນ້ຳຈິ້ມຊີອິ້ວ ນ້ຳຈິ້ມໂຊຍຸ. ກິນຊູຊິ ກິນນະ ແຕ່ມີແຈ້ງວ່ານ້ຳຈິ້ມເພເນາະ ນ້ຳຈິ້ມເພ ຊູຊິ ຊີ້ນໝູນະທຸກຄົນ. ເສຍດາຍແຮງ ເມື່ອກ່ອນຜັກມັນກໍມີຄົບ ແຕ່ວ່າຊີ້ນນະ ຊີ້ນຫຍາບ. ຜັກເຂົ້າຮ້ອນໆ.
ເອີ เราจะลองกินอันนี้นะคะ ຊີ້ນສຸກ.
ສຸກແລ້ວ.
ອັງຄານເຂົາຈີ່.
ມັນເປັນສີຂາວ. ກິນຊີ້ນສຸກແລ້ວທຸກຄົນ.
ແບບມັນແຫ້ງ
ສຸກປະມານ 50% ບໍ່ 80 70 ທຸກຄົນ ພີ່ນ້ອງ.
ແຊບ.
ລອງກິນອັນນີ້ເບິ່ງ ເรีຍກວ່າມັນນະ
ແຄ່ນີ້
ພັນກັບຊີ້ນສຸກ ອູ້ຍ ຫວານເລີຍຊີ້ນສຸກນະທຸກຄົນ. ພັນໆ ສະດຽວເລີຍ ແລ້ວກະຜັກຫອມ ອັນນີ້ຫອມເປນະທຸກຄົນ ຫອມເປນະພີ່ນ້ອງ.
ส่วนหลายคำแล้วแต่พี่น้องก็มากินนำเฮาเลย มาเด้อพี่น้อง ส่วนผู้คำนะ
พอละ
กะโตมาบ่ได้กะขวัญมากินเนาะพี่น้อง นี่
พอละทุกคน เอาก้อนนี้ซะ
แซ่บๆ พี่น้อง
ไข่เนาะ
เบิ่งต้มก่อน ลาบก็แซ่บ
อันนี้ตัวดิบอีกอันหนึ่ง ชิ้นดิบตัวนี้
เพื่อน คือใหญ่กว่า ชิ้น แซ่บ ทุกคน แบบมันมีหยาบนะแซ่บ มื้อนั้นโคตรงาม ยำกันครับทุกคน
มันจะเผ็ดอีกเลย
หอม ข้าวก็หอม
อันนี้แซ่บ ก่อนนะ เราจะกินข้าวอีก อีกเนี่ย เอาเนี่ย
เดี๋ยว คนใหญ่
หัวใจ
ตั้งโตปรุงแล้ว
แซ่บ มันคืออะไร ไม่ได้ปรุงแล้ว
ครับ ถ้าพูดแบบ
อ่ะ ลูกสุดเลย